ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสุขุสุคนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาอูสร้างสุมนคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง
รถอีแต๋นโดยเฉพาะ
เลยเสร็จคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็มีรถคันใหม่เข้ามาครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งในกันครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่ครับ เดี๋ยวผมเองบ่าวเชียงคานสิถามช่างสุมนเบิ่งครับพี่น้องว่าเพิ่นใส่เฮ็ดหยังเนาะเฮาก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ช่างสุมน อันนี้คันนี้ ช่างสุมนเพิ่นให้มาเฮ็ดหยังนี่
อ่าเกียร์ เกียร์พัง
โอ้เกียร์พัง
เกียร์พังเปลี่ยนเกียร์
โอ้มาเปลี่ยนเกียร์ให้เพิ่นเนาะ
ครับ
โอ้ ครับพี่น้องคันนี้เพิ่นก็เอามาเปลี่ยนเกียร์ใหม่ครับพี่น้องว่าเกียร์ตัวเก่ามัน พังเนาะ เพิ่นเลยมาเปลี่ยนให้ช่างสุมนเปลี่ยนให้เนาะ เอามาจากมือเหรอช่างสุมนคันนี้
เอามาเมื่อวาน
เอามาว่านเนาะ
เมื่อวาน
โอ้ ครับพี่น้องเฮาผู้ใดอยากซ่อมรถอีแตนหรือจะใดก็ติดต่อช่างสุมนได้เนาะ ราคากันเองครับพี่น้องคุยกันได้ ช่างสุมนเป็นคนใจดีครับพี่น้อง ช่างใจดี ตอนนี้อยู่เฮือนเพิ่นก็สามคันครับพี่น้องตอนนี้เนาะ ตอนนี้ผมเองก็เลยมาเฮ็ดคันมาให้มาเบิ่งคันใหม่ คันนี้มาเมื่อคืนครับพี่น้อง ก็เลยให้มาเบิ่ง เจ้าของรถเพิ่นให้ เอามาให้ช่างสุมนเปลี่ยนกระปุกเกียร์ให้ใหม่เพราะว่ากระปุกเกียร์เก่ามันพัง
เกียร์
ครับพี่น้อง
มัน มันเป็นสีเกียร์
เป็นสี่เกียร์เนาะ
เปลี่ยนเกียร์กระบะ
เจ้าของรถเพิ่นก็เบิ่งในเฟซในไลน์นี่แหละครับพี่น้องในเฟซ ว่าช่างสุมนเฮ็ดซ่อมรถเพิ่นฮู้จัก เบิ่งในเฟซเพิ่นเลยมาตามเฟซครับพี่น้องก็เอามารถมาซ่อมเนาะเจ้าของบ้านใดช่างสุมนนี่
บัตรพดบัตรพงพด
บ้านพงพดโอ้รถบ้านพงพดครับพี่น้องถือว่าบ่ไกลกันเนาะ
รถคันนี้มาจาก พิจิตร
โอ้ซื้อมาไกลเติบตัวนี้เนาะ อืม เอาพี่น้องบ้านเฮาสนใจอยากเฮ็ด ก็ติดต่อช่างสุมนได้เนาะ อยู่ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันของเฮาครับพี่น้อง บ้านโนนธาตุ หมู่สิบสอง ตำบลปราสาทเนาะ ก็มาติดต่อได้ราคากันเองครับพี่น้องอันนี้ใส่เฮ็ดรถอีตุกตุกหรือรถอีแตนเฮาเนาะ ก็มาคุยกันเอาครับราคาผมเองบ่าวเชียงคานครับเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆอัปเดตของช่างสุมนเรื่อยๆครับพี่น้องวิธีการเฮ็ด เพิ่นเป็นช่างฝีมือครับพี่น้อง สามารถเฮ็ดได้รถอีตุกตุกหรือรถอีแตนเฮาครับพี่น้อง นี่เป็นขั้นเอามาเมื่อคืน เราไปเฮ็ดเป็นสร้างเฮ็ดเลยตุกๆโดยตรงครับพี่น้องเข้าใจในการเฮ็ดเนาะสร้างฝีมือครับพี่น้องนี่เครื่องก็ยกลงไว้ก่อน เพราะว่าต้องเปลี่ยนกระปุกเกียร์ใหม่ กระปุกเกียร์พัง ปกติแล้วกระปุกเกียร์ในสร้างสมนมันราคามันสูงปานใดกระปุก
ก็คันมันดีๆแน่ก็ แปดพันแปดพันกว่า
โอ้หันดีๆแน่ก็แปดพันกว่าเนาะ
เออแม่น
อืม
คันแบบรวมๆรวมๆแน่ก็ หกเจ็ดพัน
โอ้รวมๆในหกเจ็ดพันครับพี่น้อง
อยู่ประมาณนั้น
เพราะว่าสร้างสมนเพิ่นก็สามารถติดต่อได้เนาะหาแหล่งกระปุกเกียร์ได้ เป็นของมือสองเนาะหรือจะได
ของมือสอง
เออเป็นของมือสองครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นหูจักทีมงานเนาะสามารถหาของดีๆให้เฮาครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็เอามาให้เพิ่นเฮ็ดหรือซ่อมได้เนาะพี่น้องเฮามื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาอัปเดตอู่ช่างสุมนคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง ว่าช่างสุมนเพิ่นได้ปิสิได้เปลี่ยนกระปุกเกียร์ให้พี่ให้น้องเนาะว่าเป็นช่างฝีมือครับพี่น้องของเฮาเนาะก็เบิ่งสภาพรถครับ ตอนนี้รถตีมาเปลี่ยนกระปุกเกียร์ใหม่เนาะเพิ่นก็เบิ่งในเพจในไลน์ของช่างเพิ่นก็เลยตามมาให้ซ่อมให้ครับพี่น้องครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะเขามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผมมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาอัปเดตอยู่อู่ช่างสุมนคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานครับ ตอนนี้ช่างสุมนเพิ่นกำลังเฮ็ดรถอีแต๋นอยู่ครับพี่น้องกำลังสิเปลี่ยนกระปุกเกียร์เนาะเพราะว่ากระปุกเกียร์ตัวเก่ามันพังเพิ่นกำลังสิเปลี่ยนให้พี่น้องเฮาใส่อันใหม่ครับพี่น้องเรื่องราคากระปุกเกียร์เพิ่นก็บอกเรียบร้อยครับพี่น้องผมเองบ่าวเชียงคานก็บ่มีหยังครับพี่น้องขอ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 บคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมบ่าวเชียงคานเนาะเข้ามาติดตามบ่าวเชียงคานบ่าวเชียงคานเองก็ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ